สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ สิบ เก้า สิงหานะครับ เวลา สิบสองนาฬิกา ยี่สิบแปดนาทีครับ เป็นจุดตรวจควันดำนะครับพอดีผ่านมาเจอครับจุดตรวจควันดำนะครับ นะครับ เป็นจุดตรวจควันดำจราจรกลางบกจรห้านะครับท่านผู้ชม โอ้โหครับควันดำก็มาครับ ตรงนี้เป็นเส้น รัชโยธินนะครับนี่ รัชโยธินฝั่งนี้นะครับนะ มีสองฝั่งนะจ๊ะท่านผู้ชม ครับถ้าคุณดำคุณอย่าหามานะผมบอกเลยโดนแน่ๆ ฝั่งนู้นก็มีนะครับเห็นไหม เวนู้นก็มีนะครับมีสองฝั่งนะครับควันดำนะครับนะ ดีเซลยังไงก็ดำนะครับนะ มันเป็นเรื่องปกตินะครับควันดำครับรถใหม่รถเก่าก็ดำนะครับนะ นะครับ เป็นจุดตรวจควันดำนะครับท่านผู้ชม มาเจอพอดีมานำเสนอจุดตรวจควันดำนะครับ นะ ผ่านมาเจอบริเวณนี้ก็มานำเสนอจุดตรวจควันดำนะครับท่านผู้ชม ตรงนู้นก็เป็นรถเปรียบเทียบปรับนะครับ ออกไปสั่งนะครับ ยังไงก็ดำนะครับ นะครับ เป็นจราจรกลางครับตรงนู้นก็เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะออกไปสั่งถ้าคุณดำ คุณก็อย่าหามานะครับท่านผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ไม่พร้อมก็อย่าหามาครับ เจ้าที่ครับสองฝั่งครับมุ่งหน้ารัชโยธินสองฝั่งเลยนะครับตรงนี้ นะครับท่านผู้ชมมีสองฝั่งเลยครับ เห็นไหมครับ จุดควันดำนะครับบกจรกองห้านะครับ ตรงนี้เป็นกองห้าครับนะ บริเวณนู้นก็เป็นโต๊ะนะครับโต๊ะออกไปสั่งบริเวณนู้นนะครับ ป้ายก็อยู่บริเวณนี้เจ้าที่ก็มากดควันดำอยู่บริเวณนี้ มีสองฝั่งครับฝั่งนู้นก็มีหนุนเห็นไหม ครับฝั่งนู้นก็มีเห็นไหมครับ มีสองฝั่งเลยครับบริเวณนู้นเห็นไหมครับ เออวิธีการตรวจควันดำของเจ้าที่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนู้นเขาก็ออกไปสั่งกันเรียบเลยครับ เห็นไหมครับ อ่าดูดูวิธีการตรวจควันดำนะครับผู้ชมเห็นไหม มาดูวิธีการตรวจควันดำนะครับ ดูวิธีการเบิ้ล นะครับ ฝั่งนู้นก็เจ้าหน้าที่ก็ กำลังทำงานอยู่นะครับออกใบสั่งนะครับฝั่งนี้ก็กดควันดำ นะครับ เหยียบสองรอบครับ เป็นจราจรกลางบกจรกองห้าครับ พันตำรวจโทวิชัยวิวิอะไรเนี่ยวิชัยครับ โพธิ อะไรสักอย่างพี่มองไม่เห็นอยู่ไกลนะครับ นี่ครับ ควันดำควันดำครับ ไอ้ฝั่งนู้นไอ้น้องกันนู้นก็ไปยืนอยู่นู่นนู่นหน้ารถ นะครับบริเวณนู้น ดีผ่านมาเจอครับนะผ่านมาเจอมานำเสนอครับควันดำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับควันดำนะครับ แล้วก็กำลัง วุ่นวายกันอยู่บริเวณนู้นเจ้าที่ก็ไปทำอะไรตรงนู้นก็ไม่รู้นะครับหน้าหน้า หน้าตรงนู้นนะนะบริเวณนู้นนะครับ ใต้ต้นไม้นู่นนะครับบริเวณนู้นอ่ะเห็นไหม เห็นไหมบริเวณนู้นนะนะ นะ แต่น้องเสื้อขาวๆอ่ะผมไม่รู้ไปทำอะไรนะ นะครับไอ้โต๊ะออกไปสั่งมาอยู่นี่นี่นี่โต๊ะมาอยู่นี่โต๊ะออกไปสั่งมาอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ นะโต๊ะออกไปสั่งไปนู่น แต่ตรงนู้นนะครับนู่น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 บริเวณนู้นนะ เห็นไหม สงสัยครับสงสัยนะ นะครับนะการที่คุณออกไปสั่งแล้วต้องอยู่บริเวณโต๊ะนะ ทำไมต้องเข้าไปบริเวณของต้นไม้ตรงนู้นนะ บริเวณต้นไม้เห็นไหม นะครับมีเจ้าที่อยู่สองนายอยู่บริเวณต้นไม้ต้นไม้หลบอยู่บริเวณนู้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะ เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้จะเป็นซุ้มออกใบสั่งเห็นไหมครับนะ ซุ้มออกใบสั่งบริเวณนี้นะครับ บริเวณซุ้มออกใบสั่งคุณต้องนั่งอยู่บริเวณซุ้มออกใบสั่งก็คุณโดนจับแล้วครับนะ นะครับ นะครับ เออบกจรกลาจองกลางนะครับ กองห้านะครับนะ บริเวณนี้นะครับ จุดตรวจควันดำนะครับเห็นไหม เราก็มานำเสนอครับนะควันดำนะครับนะค่าดำอย่ามานะครับอย่าหามาครับค่าไม่ดำผ่านนะครับผมบอกเลย โดนแน่ๆ นะครับ นะครับ เนี่ยยืนนานนะครับยืนทำอะไรไม่รู้นะผมไม่ทราบนะ นะครับ ก็ออกไปสั่งอยู่นี่นะครับนะจะไปยืนอยู่ข้างรถนู่นครับต้นไม้นู่นเห็นไหม ต้นไม้นู่นเห็นไหมเห็นต้นไม้ไหม ต้นไม้บังอยู่นะนะบริเวณนั้นนะ เนี่ย สงสัยครับเราก็เริ่มสงสัยแล้วนะแค่สงสัยครับนะ โต๊ะออกใบสั่งอยู่นี่นะครับ นี่ครับ อ่ะฝากสมาชิกทุกท่านนะครับอ่ามาดูจุดตรวจจราจรควันดำนะครับอ่าควันดำฝั่งรัชโยธินนะครับบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการเบิ้ลครับ เจ้าที่ก็ไปยืนคุยอยู่บริเวณนู้นนะครับนะ นะครับตรงนู้นไม่มีกล้องมาเลยครับกล้องบันทึกอะครับนะกล้อง body camera เปิดไหมครับนะ นะครับกล้องเนี่ย ซี ซี ที วี มันอยู่นี่นี่นี่กล้องมันอยู่นี่หันมาอยู่นี่ หนึ่งตัว นะครับ ตรงนู้นน่ะตรงที่เขาไปยืนคุยนะครับน่ะเห็นไหมครับ เห็นไหม อ่าไปได้ครับเป็นไงท่านผู้ชม ยืนคุยอยู่บริเวณนู้นนู่นนะครับ เขาออกไปสั่งอยู่นี่ ดูเอาแล้วครับนะ ไอ้กล้อง ซี ซี ที วี ก็อยู่นี่นะไอ้กล้องอยู่นี่ ครับเนี่ยหันไปนี่นะหันไปนี่นี่กล้องหันไปนี่ ไอ้ตรงโต๊ะนะครับนู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะที่ท่านไปยืนคุยนู่นน่ะ ข้างรถเนี่ย เห็นไหมอ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับ เจ้าที่โผล่มาอีกแล้วหนูเห็นไหมเจ้านี้ก็โผล่มาอีกแล้ว ปิดหน้าปิดตาใส่แว่นดำอีกโอ้โห เนี่ยอันนี้ที่อยู่ข้างต้นไม้เห็นไหมครับ ใส่แว่นดำครับใส่โม่งเห็นไหมครับ อยู่ข้างต้นไม้อยู่บริเวณต้นไม้ฝั่งโน้นนู่น นะครับ นะครับนู่นใส่แว่นดำใส่โม่งครับนู่น ผมถามหน่อยประชาชนจะเห็นไหมครับครับ หน้าตาครับ แทบชื่อท่านก็จะมองไม่เห็นแล้วครับเห็นไหม ตรงนู้นมันร่มนะครับมันไม่ได้สว่างไอ้มันไม่ไม่ได้ร้อนนะร่มนะบริเวณนู้นน่ะร่มนะครับ ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเอออันเนี้ยป้องกันพิษเนี่ยเออป้องกันฝุ่นควันอะไรบริเวณเนี้ยเอออันเนี้ยโอเคอยู่นะครับ แต่ที่ไปยืนอยู่เลยครับนู่นต้นไม้นู่นครับนะ ใส่หมวกใส่แว่นดำตาดำครับใส่โม่งครับนะ เนี่ยจราจรกลางบกจรกองห้านะท่านผู้ชม เนี่ยครับ ถนนรัชโยธินนะครับตรงนี้ถนนรัชโยธินนะครับสองฝั่งเลยครับนะตรงนี้จุดประจำของเขาเลยนะครับของเจ้าที่เลยนะผมบอกเลยนะบริเวณนี้ของเจ้าที่เลยนะครับ สองฝั่งเลยครับนะ ตรงนี้สองฝั่งเลยนะครับนะ มุ่งหน้าสะพานใหม่มุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตนะครับ ตรงนี้ตั้งประจำอยู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับอ่ะ สวัสดีสมาชิกครับสวัสดีพี่ท่านด้วยครับเห็นไหมครับฝั่งนู้นก็มีนะครับหนูเห็นไหม สองฝั่งเลยฝั่งนู้นก็มีนะครับไม่ได้มีฝั่งเดียวนะครับ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มี รัชโยธิน ถนนรัชโยธินนะครับนี่พหลโยธิน นะครับ อ่าถ้าไม่พร้อมอย่าหามานะผมบอกเลยไปเช็คอุปกรณ์รถให้ดีนะครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าไม่พร้อมอย่าหามาครับนะท่อกงท่อแต่งรถเล็ดฟันดงทางดำใส่กรงใส่กล่องนะครับคุณโดนแน่ๆนะผมบอกเลยนะครับ ถ้าไม่พร้อมอย่าหามาบริเวณนี้นะครับ นะครับ นี่ตรงนี้กั้งบ่อยครับกั้งเก็บทุกวันนะครับตรงนี้กั้งบ่อยมากครับเป็นที่ประจำของเจ้าที่เลยนะบริเวณนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นที่ประจำเลยนะ เห็นไหม นี่อันนี้ก็รถ อันนี้ก็รถเจ้าที่นะเนี่ยไม่ใช่รถคนอื่นนะเห็นไหม นี่รถเจ้าที่จอดบนฟุตบาทได้นี่รถส่วนตัวเนี่ย นะ แต่เป็นประชาชนนี่ไม่ได้ครับนี่ของเจ้าที่นะทำได้เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่เห็นไหมมีลงมีลังเลยครับกล่องลงกล่องลังกล่องน้ำ เวนนู้นเห็นไหมนี่รถเจ้าที่ทำได้ จอดได้ครับประชาชนจอดไม่ได้นะผมบอกเลยนะโดนล็อกล้อครับโดนใบสั่งนะ เห็นไหมตรงนี้ห้ามจอดนะครับ อันนี้เจ้าที่ทำได้ เจ้าที่กำลังบัตรบัตรหน้าที่อยู่นะครับ นะครับนี่ควันดำนะครับอ่าดูครับดูครับอ่า การทำงานครับบกจรกองห้านะครับควันดำ เยอะมากครับควันดำครับกรุงเทพเนี่ยครับนะ ผมเห็นตรวจมาหลายปีแล้วครับไม่หมดสักทีควันดำเนี่ย นะครับแปลกใจนะ ไม่หมดสักที นะครับนี่ครับเบิ้ลวิธีการเบิ้ลควันนะครับไม่หมดสักทีนะครับควันดำ เห็นไหมครับเครื่องดีเซล อันนี้ไม่ดำครับไม่ดำดูก็รู้แล้วครับไม่ดำ นะครับ เบิ้ลสามครั้งครับ นะครับดูง่ายครับมองตานี้ก็รู้แล้วไม่ดำนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับบางที่นี่เหยียบที่รถแค่พังอ่ะผมบอกเลยนะครับ นี่ครับอ่า นี่ควันดำครับควันดำครับจุดตรวจจราจรควันดำนะครับ นะครับ มาเรื่อยๆครับกระบะมาเรื่อยๆครับ ไอ้ ไอ้อะไรเนี่ยไอ้เบียร์เหรอมึงมาเยียนที่กูดูตรงไหนดิกูไม่รู้ นะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ นะไอ้พวกหางปลาทูมาอีกแล้วไม้กูบล็อกอีกแล้ว นะ ไอ้พวกหางปลาทูมาอีกแล้ว อ้าว นี่ครับนะ ก็ให้ดูไงครับให้ดู นะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะ นะ นี่อ่ะสวัสดีสมาชิกครับอ่ะบล็อกบล็อกไอไอเบียร์ก่อนนี่ไอเบียร์อะไรเนี่ยนะ มา กูจิ้มแป๊บเดียวกูก็บล็อกมึงแล้วเอาไปไกลๆเลยครับนะ ไป bye bye ดีก็ไม่กูบล็อก อยู่เฉยๆไม่ชอบ นี่นะครับนะผมก็มานำเสนอครับนะตรงนี้จุดควันดำนะ ของจราจรกลางครับบกจรนะครับเห็นไหมบริเวณนี้ อ่ะก็ดูวิธีการทำงานนะครับนะ นะครับ โปร่งใสตรวจสอบได้ก็ทำไปสิครับไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ เออผมก็ได้ไปก้าวก่ายอะไรนะครับนะผมก็อยู่บนฟุตบาทของผมเนี่ยนะครับ ถามผมร้อนไหมผมก็ร้อนนะครับเพราะผมไม่ได้ใส่โม่งผมใส่หมวกแก๊ป นะครับ คุณเป็นเจ้าที่จราจรคุณก็ทนความร้อนได้ดิครับคุณฝึกมาครับนะ ไอ้ใส่อย่างเงี้ยผมไม่ว่าหรอกครับไอ้ใส่ตรวจควันดำเนี่ยผมไม่ว่าหรอกครับไอ้ที่ใส่ไปอยู่ใกล้ ข้างรถกันนะครับนะนะครับ อ่าไม่ดำครับไม่ดำไม่ดำอันนี้ไม่ดำครับดูง่ายครับควันดำ นี่เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้บ่อยครับผมบอกเลยบ่อยมากครับจราจรครับควันดำนะครับ นะครับ นะครับผมไม่ได้ว่าเจ้าที่นะครับเอออันนี้ก็ใส่ก็ยิ่งใส่ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะเขากดควันดำนะ แต่ที่ไม่ได้ใส่ที่ไม่ไม่ได้ยืนไม่ได้ไปยืนกดควันดำแล้วไปยืนอยู่ข้างรถเนี่ย นะไปหลบอยู่ต้นไม้อ่ะ ฮะ ท่านก็ร้อนขนาดนั้นเลยครับต้นไม้ก็ร่มตรงนั้นมันก็ร่มนะแต่ตรงนี้มันร้อนเนี่ยไอ้ตรงนี้เราไม่ว่ากันนะครับนะเพราะเจ้าที่กดควันดำเขาก็ป้องกันตัวอยู่แล้วนะแต่ท่านนี้เนี่ยเนี่ยเขาก็ป้องกันตัวอยู่แล้วครับกดควันดำ นะครับ นะครับไก่ที่หลบอยู่ข้างมุมเนี่ยตรงนู้นมันไม่ร้อนนะครับบริเวณนู้นน่ะ นะครับที่ผมขายไปมันไม่ร้อน แต่ท่านไปยืนคุยกันนะครับนะปิดหน้าปิดตาขนาดนั้นนะครับนะ ลองแยกแยะครับแยกแยะนะครับ นี่ครับเนี่ยอ่ะก็ฝากด้วยนะครับนะตรงนี้นะครับควันดำกั้นทุกวันนะครับนะ ทำไมพร้อมอย่าหามานะครับนะ ตรวจให้ดีครับสุขภาพรถนะครับนะ นะครับตรวจสุขภาพ กายและก็ตรวจสุขภาพรถด้วยครับนะ ตรงนี้นะครับเรียบร้อยครับผมบอกเลยครับคุณโดนควันดำแน่ๆนะครับนะ เนี่ยแหละครับนะ เนี่ยผมบล็อกทิ้งหมดนะครับมามาแบบ ไม่มีหน้าไม่มีตามาคอมเมนต์เนี่ยผมบล็อกหมดนะครับนะ เนี่ยครับ เนี่ยก็นำเสนอให้พี่น้องดูครับควันดำตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้เจ้าที่น่าจะฝั่งนู้นน่าจะวอสิบสี่ไปแล้วครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นวอสิบสี่ไปแล้วนะน่าจะเก็บแล้วฝั่งนี้ก็น่าจะใกล้แล้วครับนั้นเราก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ คอมเมนต์มีความสุภาพด้วยนะครับสวัสดีครับอ่า